สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ไม่พูดเยอะครับ น่าจะปลานิล ปลานิลครับ กัดดีจัง น้ำลึกผมก็จะยกแล้วปล่อยนะครับ ยกแล้วก็ปล่อย ดูฟองดูฟอง หุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นิ่ง กัดแล้วนิ่งอยู่กับที่ ดูสาย เฮ้ยว่ายเข้ามา ว่ายเข้ามาหานะครับ คาย ขายเฉย โอ้ยยัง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 ไม่ขาย วัดเลยดีกว่า โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่กัดฟองท่วมขนาดนั้น โอ้ก็ใหญ่อยู่ ได้ไซส์อยู่ ผอม ใหญ่แต่หัว โหหัวเบ้อเร่อเลย ไอตอนกัดนะครับขอบอกฟองท่วมเลยไงแม่ก็ตัวเป็นโลอ่ะ ไอตอนยกขึ้นมาจะเป็นลม <laughs> ตัวเบ็ดที่มี ตัวล็อกนะครับที่เขาเรียกว่าอะไร twist lock ก็เหยื่อเวลาปลากัดแล้วเขาก็จะประมาณนี้นะครับ หัวเหยื่อเขาจะไม่ฉีกขาดง่ายๆครับโอกาสที่หัวเหยื่อจะขาดเหมือนใช้ตัวเบ็ดตัวหนอนโดยตรงนะครับยาก พอปลากัดแล้วเราวัดแล้วก็จะรูดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วตัวเบ็ดเขานี่ ใช้ได้เลยล่ะโอเคเลย สายสายหน้าสามสิบนะครับตะกั่ว สองจุดเจ็ด สาย พี อี สอง คัน อาริชิวแบ็คเลเกอร์ แปดสิบหกครับ รอกชิมาโน่ ชิมาโน่ตัวนี้อะไรแม็กทาเนียม โคตรจะโคตรโคตรจะอึดอ่ะผมเนี่ยอึดไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ารอกมันอึด <laughs> ผมเนี่ยโคตรอึดเลยอ่ะใช้รอกตัวเนี้ย เสียงค่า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 ยังไม่เปลี่ยนเฟืองเลย <laughs> พร้อม จริงๆตัวเนี้ยถ้าเกิดเขาอ้วนก็ มีโลครับโลโลฝาด้วย ดูหัวดิ หัวแม่ง <laughs> ดูตัวดิ ยาว ยาวใหญ่ครับ ยาวหัวใหญ่ <laughs> สุดยอด เวลาเวลาที่ผมมาเท็กซัสน้ำลึกๆนะครับผมก็จะยก แล้วก็ปล่อย ยกแล้วก็ปล่อย ถ้าเกิดน้ำตื้นๆผมก็จะเคาะเอา เคาะมากับหน้าหน้าดินนะครับเคาะมา กับพื้น ถ้าน้ำลึกก็ยกเอาครับ น้ำลึกๆเราเคาะบางทีเหยื่อเขาลอย ถ้าถ้าเกิดทองเหลืองมันไม่หนักไม่หนักพอนะครับเวลาเราเคาะ มันจะลอยนะครับ สุดยอด